ย งืดหลายความจำมันเต็ม มักสตอก็ย้อนอันบางคนเพิ่นว่าสตอมันขมมันอีหยังข่อยเข้าใจแล้ว คันสตอไต้มันน่ะแซ่บเนาะอันนี้แม่นขอโทษเด้อค่ะแต่ขอซิมให้ข่อยกินได้หมดแต่ขอซิมให้แฟนคลับเบิ่งซื่อๆว่าสตอ มันขม มันขมน้ำหนักก็ย้อน ขนมจีนสี่หัว ผักอาญะคลิปที่3มานี่ เขาว่าสิกดไล่พวกเจ้ามันบ่มีเน็ตพี่น้องบ้านนอก ซ่อมก็มีอยู่เลย อิ่ม สิอิ่มแล้ว ยายอยู่นี่เฮ็ดน้ำยาไก่เนาะ งวดหน้าสิบอกเราเฮ็ดมื้ออื่นมื้อฮื้อ บอกเฮ็ดน้ำยา ปลาใส่กระชายหลายๆ เฮ็ดน้ำยาไก่แล้วใส่กะทิไปน้อยนึงอะแหมเดี๋ยวที่นี่ข่อยกินกะทิแล้วท้องข่อยสิอิ่มตันขึ้นเร็ว ขนาดเร็วนะคะยังตีหัว ผักอ้วนรั้วอยู่ งึดไหล ปอบจกเอ้ย อยู่บ้านผักมีไม่อดไม่อยาก อีเมียข่อยปลูกผักกันยังวะเนาะผักอีตูผักปังแล้ว ก็ไปเก็บผักคากัน มันบ่ได้มั่งผักคา บ่มีจักหยอดวะ บ่มีจักหยอดว่าผักคา มักผักคา มันบ่ทันคนพี่น้อง บ่ทันคน มันโป่งคราวเดียวคราวเดียวตะกี้มันเต็มพุ้นเด้ มันฝนตก ตะกี้มันเต็มอาญะอยู่ กินผักคา ฝนมันตกใส่เมื่อคืนนี่มันบ่เป็นหยังมันยอดอยู่สูงๆมันบ่มีแมงบ่มีอีหยังเลย บ่แม่นกินเฮาบ่ได้กินสกปรกกินอีหยังเด้พี่น้อง แต่ผู้ใดสิว่าข้อยบ่ออนซอน มันฝนตกสบายแล้วบ้านเราเป็นไม่เป็นพิษกินได้ กลิ่นหอม มีผู้ใดไปเหี่ยวใส่นำอยู่สูง มันบ้านเฮา โอ้ย <coughs> ห่ามเอ้ยยำถือบักพริก ซ้อนก็มีก็บ่เอามาข่อย ซ้อนส้อมข่อย เต็มตู้อยู่ เพราะว่า เฮ็ดร้านอาหารนะเฮ็ดร้านอาหารฝรั่งร้านอาหารไทย ร้านอาหารไม่ใช่ขี้ๆเด้พนักงาน50กว่าคนเปิดผับเป็นร้านอาหาร พวกน้องหนูนะ เป็นย้ายไปสวีเดนหอบมาพี่หมด จ่อยซาน้ำก่อน กาแฟให้แม่บ่ มันมีมอไซค์ขี่ มอไซค์ไม่เห็นแม่เนี่ย คลิปนี้กินบ้านๆเนาะพี่น้องเว้าไปนำเว้ากับลูกกันไปนำ อืม พออีเมียข่อย กินตำกินขนมเส้น15 นาที สองคลิปสามคลิป ช่อง YouTube ข่อย <coughs> มีอยู่ช่องเดียวเด้อ ข่อยมีช่อง YouTube ช่องเดียว เบิ่งดีๆเด้อข่อยฝากเบิ่งช่องแท้ๆข่อยเนี่ยเด้อ
แม่สวัสดีครับ <chuckles>
นั่ง
อืม
หลาน นี่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
หลานชาย เอาก็นั่งเองมา
ขับจักรยานมาครับ
จักรยาน ว่าอยู่เสียงเบรกแตกมันปิกมาทันมา มาบ่ทันฮอด
อืม เมื่อวานว่าสิมาหาอยู่ เห็น ยากๆก็เลย อยู่ข้างบน
ผักถาดยังกินหมดครึ่งนึงเลยกู วีหัวกับผัก หัวปีกับน้ำเสร็จยังต้องเบิ่งแซ่บแซ่บ กับอีตู ไปกินกาแฟไปทีนี้
เอาว่าอะไรครับไปซื้อให้ปากกลาง
กาแฟย้ายกาแฟสม
อ๋อ
ลอง เขาจะเล็มอะไรไปเนี่ย มันสิบ่มัน เล็มแล้วมันสิบ่มัน อืม มันบ้านเฮาเนาะ ไปตลาด พาผู้เฒ่าไปซื้อเสื้อผ้า <laughs> พาผู้เฒ่าคุ้มนี่ล่ะ คุ้มหมู่อีแม่ล่ะ หกเจ็ดคน แปดเก้าคน ซื้อเสื้อผ้าให้เพิ่น อิ่ม เพิ่นจะกินข้าวไป ผักข่อย บุกไปหลายเติบพุ่น หม่องนี้ หม่องนี้เอาหมดไปหมดเลย โอเคเนาะค่ะ จุบๆ จับๆ จวบๆ คือเก่าแล้วข่อย <laughs>